รีวิววิธีการเข้าไปละหมาดในมัสยิดที่สวยที่สุดในตุรกีฮาเกียโซเฟีย บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถเข้าไปชมได้นอกจากจะเข้าไปละหมาดนะคะ ซึ่งเขาก็จะเปิดให้เข้าเป็นเวลาเท่านั้น แล้วดูสิคะว่าแถวยาวมาก หลังจากต่อคิวเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินอ้อมไปทางด้านข้าง เพื่อที่จะไปอาบน้ำละหมาด และเขาก็จะมีทางเข้าแยกให้ระหว่างผู้ชายและผู้หญิง และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในของฝั่งผู้หญิงค่ะ ซึ่งเขาจะเข้มงวดมากๆเลย จะให้เราเข้าไปแค่ละหมาดเท่านั้นนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็อยู่ได้แค่โซนผู้หญิงค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็โชคดีหน่อยนะคะ หลังจากละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยก็มีโอกาสชื่นชมความสวยงามอย่างเต็มที่ค่ะ แต่สำหรับผู้หญิงเราก็อดเข้าโซนนั้นเลย ครูพี่ยูได้ยินมาว่าสาเหตุที่ทางการตุรกีเข้มงวดขึ้นแบบนี้เนี่ย เพราะเขาต้องการที่จะทำให้มัสยิดนี้เป็นมัสยิดจริง ๆ ค่ะ หมายถึงเปิดให้คนเข้ามาละหมาดจริง ๆ ไม่ได้เปิดให้เป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนแต่ก่อนละค่ะ หลังจากผ่านการสู้รบกันมาหลายร้อยปี ในที่สุดฮาเกียโซเฟียแห่งนี้ก็ได้เป็นมัสยิดที่คนได้ใช้ละหมาดกันจริง ๆ แล้วค่ะ ใครอยากให้ครูพี่ยูพาไปเที่ยวตรงไหนเนี่ย ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พูดภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่ยูอย่าลืมกดติดตามนะคะ